Gibson แบรนด์เครื่องดนตรีเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์มากกว่า 120 ปี ผ่านการเปลี่ยนผู้บริหารหลายต่อหลายครั้ง และเคยเกือบล้มละลายอีกด้วย ก่อนที่จะไปชมเรื่องเล่าจากช่องเพลินดีของเรา ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง ชอบเสพความรู้แบบดูแล้วเพลิน ผมอยากให้ทุกท่านกด subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพราะเพียงแค่คุณทำแบบนี้ คุณจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ทุกที่ กับสาระความรู้ที่ดูและเพลิน จากช่องของเราในทุกวันอย่างแน่นอนครับ หลังจากที่เราเคยพูดถึงแบรนด์ Fender ไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนเข้าไปดูในอัลบั้มของเรากันได้นะครับแต่นอกจาก Fender แล้ว อีกหนึ่งแบรนด์เครื่องดนตรีสัญชาติอเมริกัน ที่ได้ความนิยมไม่แพ้กัน และคงจะนึกถึงเป็นอันดับต้นๆก็คือ Gibson แบรนด์เครื่องดนตรีเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์มากกว่า 120 ปี แต่หลายๆ คนรู้กันหรือเปล่าครับว่า Gibson นั้นเคยหันไปผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์จนเกือบล้มละลายมาแล้ว วันนี้เพลินดีมีเรื่องเล่าจะเล่าให้ฟังครับ Gibson ก่อตั้งขึ้นโดยออริล Gibson และเริ่มผลิตเครื่องดนตรีมาตั้งแต่ปี 1894 ซึ่งเริ่มก่อตั้งเป็นบริษัทจริงจังขึ้นในปี 1902 ภายใต้ชื่อ Gibson Mandolin Guitar Manufacturing ที่เมืองคาลามูซู รัฐมิชิแกน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยจุดประสงค์หลักๆของการตั้งบริษัทก็คือ การผลิตเครื่องดนตรีในตระกูลแมนโดลิน ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีเก่าแก่จากอิตาลีที่มีรูปร่างคล้ายๆกับไวโอลิน แต่มีวิธีการเล่นแบบกีตาร์ มีสาย 4 คู่ 8 สาย หรือ 16 คู่ 12 สาย มีลูกบิดคล้ายกีตาร์ใช้ในการตั้งเสียง ลักษณะการดีดคล้ายกีตาร์ แต่เสียงที่เกิดจากแมนโดลินเนี่ยจะมีความไพเราะเป็นเสียงที่มีคุณภาพเร้าอารมณ์ได้ดี โดยเฉพาะอารมณ์โศกเศร้าเกี่ยวกับความรัก และต่อมา Gibson ก็ได้เริ่มผลิตกีตาร์ที่มีโครงสร้างด้านบนแบบโค้ง ซึ่งเป็นแบบเดียวกันกับการผลิตไวโอลิน หลังจากนั้นในปี 1930 Gibson ก็ได้ผลิตกีตาร์โปร่งขึ้น พร้อมๆกับการวางขายกีตาร์ไฟฟ้าแบบลำตัวกลวง ซึ่งนักดนตรีในยุคนั้นที่ใช้กีตาร์ไฟฟ้ารูปทรงนี้ จนได้รับความนิยมผู้คนจดจำได้ก็คือชาลีคริสเตียนนั่นเองแหละครับ และต่อมาในปี 1944 Gibson ก็ได้ถูกซื้อกิจการไปโดย Chicago Musical Instrument ก่อนที่จะเปลี่ยนมือไปอยู่ภายใต้กลุ่มบริษัทเอควาโดเรียนที่มีสำนักงานใหญ่ในประเทศปานามาในปี 1969 แต่ทว่าบริษัทอยู่ได้ไม่ถึงปี ก็ได้ถูกซื้อกิจการอีกครั้งโดยบริษัท Norlin Corporation ตั้งแต่ปี 1969 จนถึงปี 1986 และได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Norlin Corporation Gibson Gibson นั้นมีกีตาร์ให้เลือกมากมายหลายรุ่นที่เป็นยอดนิยมในหลากหลายวงการ ทั้ง Les Paul SG ที่นิยมในแนวเพลง rock ES 335 ES 338 ซึ่งเป็นที่นิยมในแนวเพลง jazz blues หรือแม้แต่กีตาร์ทรงแปลกๆ แนวๆ อย่าง Explorer Flying V Firebird ก็ล้วนแล้วแต่ผลิตโดย Gibson ทั้งนั้นครับ และนอกจากจะเป็นผู้ผลิตกีตาร์ไฟฟ้ายอดนิยมแล้ว Gibson ก็ยังมีสินค้าในสายกีตาร์โปร่งที่มีคุณภาพมากๆอีกแบรนด์หนึ่งอีกด้วยล่ะครับ เช่น J45 J200 และ Hummingbird โดยศิลปินที่เราพอจะจำกันได้ และมีภาพจำคู่กับกีตาร์ของ Gibson นั้น ก็มีมากมายหลายคนด้วยกันครับ ทั้งโรเบิร์ตจอห์นสัน มือกีตาร์ผู้ขายวิญญาณให้กับซาตาน จอห์นนี่วินเทอร์ มือกีตาร์สาย blues ผู้ใช้ Gibson Firebird เป็นอาวุธคู่กาย และจิมมี่เพจจาก Led Zeppelin ที่มาพร้อมกับ Gibson Les Paul Gibson ถือว่าเป็นแบรนด์เก่าแก่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการเครื่องดนตรีมาอย่างยาวนาน มีการเปลี่ยนมือผู้บริหารอยู่หลายต่อหลายครั้ง และต่อจาก Norrin Corporation Gibson ในปี 1986 Gibson เนี่ยก็ได้ถูกซื้อกิจการอีกครั้งโดยกลุ่มทุนที่นำโดยเฮนรี่จัสกีวิตและเดวิดเบอร์รี่แมน แล้วก็ได้บริหารงานมาเรื่อยๆ ก่อนที่จะเกิดปัญหาใหญ่ของบริษัทขึ้นในวันที่ 1 พฤษภาคม ปี 2018 และสร้างความตกใจให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก นั่นก็คือ Gibson ได้ยื่นขอล้มละลายต่อศาลในสหรัฐอเมริกา จากสาเหตุเรื่องปัญหาทางการเงิน และหนี้สินที่รุมเร้า จากการผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าประเภทอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยจากรายงานของบูมเบิร์กรายงานว่า Gibson มีหนี้สินถึง 500 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 15,000 ล้านบาท แบ่งเป็นหนี้ที่กู้จากธนาคาร และตราสารหนี้ และด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ Gibson จำเป็นต้องปิดกิจการในด้านธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์ลงไป และปรับแผนดำเนินธุรกิจใหม่ โดยการกลับไปเน้นการผลิตกีตาร์และเครื่องเสียงดังเดิม เพื่อให้บริษัทอยู่รอดนั่นเองครับ และถึงแม้ในแง่ธุรกิจอาจจะดูไม่ค่อยน่าฟังเท่าไหร่นัก แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสินค้าต่างๆของ Gibson เนี่ยยังคงเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ และยังเป็นตำนานที่มีลมหายใจมาจนถึงปัจจุบัน และก็ยังเป็นแบรนด์เครื่องดนตรีลำดับต้นๆ ที่เหล่านักดนตรีเลือกใช้กันอยู่เสมอนั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของกีตาร์ Gibson ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ เพื่อนๆล่ะครับ ชอบกีตาร์ทรงไหน หรือยี่ห้ออะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ หรือเพื่อนๆ อยากให้เราทำตำนานเรื่องไหนให้ฟัง ก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้ที่ใต้คลิปเช่นเดียวกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับท่านที่ชื่นชอบเรื่องราวความคลาสสิกเนี่ยต้องฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่องเพลินดีของเราทั้งใน Facebook และ YouTube กันด้วยนะครับและถ้าจะให้ดีเนี่ยกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ก่อนใครในโลกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ